เอ้รักปูมากขอช่วยแม่นางเอกดัง โชคชัยตกใจรู้ข่าว เผยครั้งศรรามแอบปลื้ม ยังรักคิดถึงนางเอกดังแม้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี เอ้ ชุติมาขอยื่นมือช่วยแม่นางเอกคนดัง โชคชัยเคยร่วมงานกับปู ตกใจแม่ขายเสื้อผ้าลูก ขายบ้านเหตุลำบากมาก เผยครั้งศรรามแอบปลื้มหลังจากแม่นางเอกคนดัง แม่ต้อยกัญญา คุณแม่ของนางเอกดังปูวิชุดา คู่ขวัญของหนุ่มศรราม นางเอกผู้ล่วงลับไปแล้ว กลั้นใจขายเสื้อผ้าลูก และประกาศขายบ้านเพื่อหาเงิน ล่าสุด โชคชัยเจริญสุข นักแสดงที่เคยร่วมงานกับปูวิชุดา เผยด้วยว่าปูเป็นคนที่นิสัยออกจากทะเลนทะเลนหน่อย แบบห้าวๆมากกว่าเป็นสาวหวาน โดยนอกจากปูแล้ว เจ้าตัวยังสนิทกับหนุ่มศรรามด้วย ทำให้พอทราบว่าฝ่ายชายแอบปลื้มฝ่ายหญิงอยู่ เพราะเขาทำงานร่วมกัน ในกองก็เลยจะมีกุ๊กกิ๊กกันบ้าง ซึ่งเรียกตามสมัยนี้ เขาก็จะเป็นคู่จิ้นกัน เพราะสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้คบกัน ส่วนที่แม่ต้อยออกมาประกาศขายบ้านและเสื้อผ้าเก่าของปูวิชุดา ตัวเองไม่ทราบข่าวเลย ก็ตกใจมาก เพราะเสื้อผ้าของลูกสาว คนเป็นแม่ก็จะรักมาก ก็คงมีความจำเป็นจริงๆถึงได้ทำแบบนี้ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อีก ก็คงต้องพยายามหาทางออก ช่วงนั้นที่รู้จักกันทราบมาว่า ปูเป็นเสาหลักของที่บ้านเลย ที่ทำงานหาเลี้ยงคนทั้งครอบครัว เนื่องจากเขาเป็นคนที่กตัญญูมาก ดูแลทั้งแม่และน้อง ซึ่งพอเขาเสียชีวิต ก็ทำให้ที่บ้านของเขาค่อนข้างแย่ ได้ยินข่าวแบบนี้อีกก็เศร้าพอสมควร อยากจะบอกกับแม่ต้อยว่า แม่ครับ ผมไม่ได้เจอแม่นานแล้ว ไม่ได้ไปเยี่ยมแม่เลย แต่สถานการณ์ตอนนี้ทุกคนต้องสู้ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับด้านเอ้ ชุติมาซึ่งเคยร่วมงานกับปูวิชุดาในละครเรื่องริษยา ซึ่งมีความสนิทสนมกันมาก รู้ทุกเรื่องของปูก็ว่าได้ แสดงละครเรื่องแรกด้วยกัน เป็นคนพูดเพราะนิสัยน่ารัก อัธยาศัยดีมาก พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ เทคแคร์ทุกคน ส่วนการทำงานเขาจำบทเก่งและตั้งใจทำงานมาก ซึ่งปูก็จะตัวติดกับคุณแม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยคุณแม่เขาก็จะเก็บของปูทุกอย่างในกองถ่าย ถ้าฉากไหนจบแล้วก็จะถามว่าเสื้อผ้าหรือต่างหูของปูเอาไปได้ไหม ทั้งนี้ตอนที่ทราบข่าวว่าปูเสียชีวิต ตนก็ช็อกมาก เพราะตนสนิทกับครอบครัวนี้มาก ตนรู้จักทั้งคุณพ่อคุณแม่ และน้องชายของเขาที่ชื่อว่าน้องบอย ซึ่งเป็นตากล้องตามกองถ่ายเรื่องฐานะของทางบ้านปูก็อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้ยากจนแล้วก็ไม่ได้รวย ซึ่งบ้านและรถที่มีก็มาจากการทำงานของปูทั้งหมด เพราะเสาหลักของบ้านก็คือปู เขาเป็นคนกตัญญูมาก เพราะตอนทำงานได้เงินมา เขาบอกตนว่าจะให้พ่อกับแม่หมดเลย เมื่อปูไม่อยู่แล้ว จึงทำให้ที่บ้านลำบาก เพราะเป็นการจากไปแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับข่าวของแม่ต้อยที่ตอนนี้ลำบากมาก ตนก็รู้เรื่องแล้ว เพราะตนรักปูมาก เลยติดตามข่าวของครอบครัวเขาตลอด ยอมรับว่าตกใจที่เขาลำบาก ถึงขั้นต้องขายบ้าน และเสื้อผ้าของลูกสาวที่คุณแม่ก็รักมาก ในส่วนของลูกชายอีกคนของแม่ต้อย ที่หลายคนสงสัยว่าทำไมปล่อยให้แม่ลำบาก ตนคิดว่าตามประสาผู้ชาย พอมีครอบครัวก็ต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง แต่ตนก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่กำลังลำบากอยู่ ตนเชื่อมั่นว่าบอยเป็นเด็กกตัญญู ติดต่อกลับทางครอบครัว โดยเอ้ขอเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยด้วย ยังรักและเคารพอยู่เสมอ แล้วก็คิดถึงปูมากๆ แม้เขาจะจากไป ยี่สิบ กว่าปีแล้ว หากตนช่วยอะไรได้ก็ขอให้บอก หรือจะให้ฝากหรือจะให้ฝากตนไลฟ์ขายเสื้อผ้าของปูให้ก็ได้ เพราะไลฟ์ขายของอยู่แล้ว จะได้นำเงินไปช่วยพ่อแม่ปูได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด